จังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นกะให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยวโดยสารรถไฟอีสานตอนล่างนะคะ ซึ่งกะรอบนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์ค่ะ โดยนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายสถานีรถไฟบุรีรัมย์ภาคเอกชนก็ให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยว รถโดยสารอีสานตอนล่างนะคะ รอบปฐมฤกษ์ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์โดยมีอาจารย์ทม เกตวงศาผู้อำนวยการสถาบันวิจัย ศิลปะและวัฒนธรรมอีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมเดินทางมากับขบวนรถไฟจำนวน 100 คนค่ะ โดยทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้รับอนุมัติโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยว โดยรถไฟสายอีสาน สู่การใส่ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และก็ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเส้นทางและก็ผลิตภัณฑ์ การท่องเที่ยวรถไฟสายอีสาน 2 เส้นทางนำกันนั่นก็คือ อีสานตอนบนนะคะนั่นก็คือทางขอนแก่นอุดรธานีหนองคาย และก็สายอีสานตอนล่างก็คืออุบลราชธานี บุรีรัมย์นครราชสีมา รอบปฐมฤกษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งขบวนรถไฟก็เดินทางไปฮอดสถานีห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ชมวิถีชุมชนคนจีนโบราณ ที่มียุ้งฉางข้าวไม้เก่าแก่กว่า100 ปี นอกจากนั้นก็มีการชิมอาหารพื้นถิ่น จากนั้นก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์มีการถ่ายภาพเช็คอินนำนะคะ ซึ่งถ้าไปที่บุรีรัมย์แล้วบ่ไปฮอดหม่องนี้ถือว่าไปบ่ฮอดเด้
ค่ะ
นี่คือมาฮอดบุรีรัมย์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ตามเส้นทางของน้องลิซ่า
แม่น
ซุปตาร์ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะ เพิ่นแวะไปกินลูกชิ้นยืนกินนะคะ
ค่ะ
ก็คือไปยืนกินนี่ล่ะนะคะ นี่มีลูกชิ้นหลากหลายแบบ นอกจากนั้นแล้วนี่คือเฮาเองก็ยังเคยสั่งซื้อน้ำจิ้มมาเลยเด้
ค่ะ
นะคะ ถ้าหากว่าบ่ไผบ่ไปก็สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้คือกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วคณะนักท่องเที่ยวเหล่านี้ล่ะค่ะ เพิ่นกินลูกชิ้นยืนกินแล้วแล้วเพิ่นกะไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกนะคะบ่ว่าจะเป็นทางปราสาทเมืองตำและก็ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ชิมอาหารพื้นถิ่นอีกค่ะกะมีทางกุ้งจอมนะคะ มีทางเขาดินภูเขาไฟเยี่ยมชมตลาดสถานีบุรีรัมย์นะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศที่เพิ่นไปนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่ามีการไหว้สักการะศาลหลักเมือง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสามแห่งของประเทศไทย ที่มีเสาหลักเมืองอยู่สองต้น และก็มีการชมการแสดงนะคะ นั่นก็คือการแสดงเรื่อมตรดนะคะ เป็นการแสดงที่อาจจะเกี่ยวของเกี่ยวโยงกับวิถีคนโบราณ ชนเผ่าเขมร ชนเผ่า ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยอดีตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการชมการสาธิตการเฮ็ดขนมตดหมาค่ะ หรือว่าเวือระผอมนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมนูพื้นถิ่นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น